ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้นำกรณีตัวอย่างการปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกรเนื่องในพิธีฌาปนกิจศพ นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมนั้นได้เป็นกรณีตัวอย่าง ถ้าเห็นว่าการปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกรของผมในครั้งนี้ถูกต้องเหมาะสมควรที่จะนำไปใช้ต่อ หรือจะแต่งเติมเสริมแต่งให้มันสละสลวยยิ่งขึ้น ก็ด้วยความยินดีและก็ด้วยความเคารพนะครับ เรียนกับท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าการนำเสนอเป็นกรณีศึกษานั้น เพื่อให้ท่านผู้ชมนั้นได้มีไกด์ไลน์มีแนวทาง บางครั้งหลายท่านอาจจะถูกเชิญไปเป็นพิธีกรแบบกระทันหันแบบเร่งด่วนและไม่ได้เตรียมตัวจะได้ปฏิบัติถูก แต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเห็นว่าการยกเคสตัวอย่างหรือกรณีศึกษาของผมในครั้งนี้ไม่มีประโยชน์หรือที่จะนำไปใช้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของท่านผู้ชมนะครับ ผมไม่ได้บังคับท่านผู้ชมที่จะต้องเอาของผมนี้ไปเป็นแม่แบบนะครับ ต้องเรียนด้วยความเคารพครับว่าท่านผู้ชมหลายท่าน ก็บอกว่า จำเป็นไหมที่จะเอา ตัวอย่างที่ผมนำเสนอนั้นเอาไปเป็นแม่แบบและใช้ ขออนุญาตเรียนด้วยความเคารพครับว่าไม่บังคับเลยครับ ถ้าว่าท่านผู้ชมเห็นว่าดีงามถูกต้องเหมาะสมที่จะไปใช้ต่อก็ด้วยความเคารพนะครับด้วยความยินดีเลย วันนี้ผมได้หยิบเคสกรณีตัวอย่างการปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกร ในพิธีฌาปนกิจศพคุณแม่พัชราพรโควินอายุ 79 ปีณ วัดเมงรายมหาราชที่ผ่านมา มานำเสนอกับท่านผู้ชมนะครับ บุญกุศลใดที่เกิดขึ้น จากการนำกรณีศึกษากรณีตัวอย่างในการปฏิบัติหน้าที่ ในพิธีฌาปนกิจศพของคุณแม่พัชราพรโควินผู้วายชน ที่มานำเสนอเป็นวิทยาทานเป็นธรรมวิทยาทานในวันนี้นะครับ บุญกุศลที่เกิดขึ้นทั้งปวงนั้นกระผมขออนุญาตน้อมอุทิศแก่ดวงวิญญาณของคุณแม่ทุกประการ และก็ขออนุญาตต่อดวงวิญญาณของคุณแม่พัชราพรว่ากระผมขออนุญาตนำกรณีนี้มาเป็นกรณีศึกษานะครับขออนุญาตและขออนุโมทนากับดวงวิญญาณของคุณแม่ด้วยครับ เมื่อได้เวลา อันเหมาะสมตามกำหนดแล้ว ก็จะปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกรไปตามลำดับดังนี้ครับ พระคุณท่านนั้นประมาณไม่สิ้นสุด แม้นสมมติเอาแผ่นดินสิ้นแห่งหน เป็นหมึกก้อนผ่อนละลายในสายชน ให้ทั่วหนแห่งสมุทรสุดนาที แล้วเอาเขาพระสุเมรุที่เด่นล่า เป็นปากกาจุ่มหมึกบันทึกที่ เอาท้องฟ้าเป็นกระดาษวาดนาที แล้วเขียนชี้ชมบุญคุณมารดา เขียนจนสิ้นดินฟ้ามหาสมุทร เขียนจนสุดพระสุเมรุที่เด่นล่า แต่ไม่สุดสิ้นบุญคุณมารดา จึงนับว่าใหญ่ยิ่งเหนือสิ่งใด ขอนมัสการพระครูเขมสุทธิธรรม เจ้าวาดวัดเมงรายมหาราช ประธานสงฆ์ และพระสงฆ์ทั้งนั้นในพิธีที่เคารพอย่างสูง เรียน ประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ร่างในหีบบรรจุศพ ที่ปรากฏณเบื้องหน้าของท่านทั้งหลายนั้น เป็นร่างของคุณแม่พัชราพรโควิน อายุ 79 ปี ซึ่งท่านได้ถึงแก่กรรม เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมา เจ้าภาพผู้เป็นบุตรธิดา ญาติพี่น้อง ได้นำรูปของท่านมาตั้ง ได้เอาร่างของท่านมาวาง บำเพ็ญกุศลสุนทรทาน ณ วัดเมงรายมหาราชแห่งนี้ตามลำดับมา ตั้งแต่วันที่ 27 ถึง 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 โดยในวันที่ 27 นั้น ได้จัดให้มีพิธีรดน้ำศพ เวลา 17 นาฬิกา เพื่อเป็นการขอขมาลาโทษ ต่อร่างของผู้วายชน และแสดงความไว้อาลัย ในการจากไปของคุณแม่ในครั้งนี้ และได้จัดให้มีพิธีสวดพระอภิธรรมศพทุกคืน ในเวลา 19:30 น.สำหรับวันที่ 28 นั้น งดพิธีบำเพ็ญกุศลศพหนึ่งคืน เนื่องจากเป็นวันสำคัญของชาติ และในวันที่ 29 ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล2ครั้งด้วยกัน ครั้งที่ 1 เวลา 16:30 น.โดยญาติพี่น้องครอบครัวร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ครั้งที่ 2 ในเวลา 19:30 น.คณะข้าราชการทหารจากกรมทหารราบที่ 7 ค่ายไกรวิลาสจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกับครอบครัวร่วมกันเป็นเจ้าภาพ เนื่องจากคุณแม่นั้น ท่านมีบุตรเขย รับราชการอยู่ที่กรมฐานราบที่ 7 ค่ายเกวิรัตจังหวัดเชียงใหม่ นั่นก็คือพันเอกสุจินต์ทรัพย์สิน ผู้บังคับการกรมฐานราบที่ 7 ปัจจุบัน และก่อนที่จะได้เริ่มพิธี ทอดผ้าบังสุกุล ในพิธีบำเพ็ญกุศลศพครั้งสุดท้าย กระผมขอนำเรียน ลำดับขั้นตอนของพิธีการ ให้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านได้ทราบดังนี้ 1. ทอดผ้าบังสุกุลจำนวน2ชุด ชุดละ8ท่าน 2. อ่านเกียรติประวัติและคำไว้อาลัย 3. ประธานในพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลสำหรับประธาน 4. ประธานสงฆ์ชักบังสุกุล 5. อาบน้ำศพหรือล้างหน้าศพ 6. นิมนต์พระสงฆ์ขึ้นวางดอกไม้จันทน์ปรงธรรมสังเวช 7. เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติขึ้นวางดอกไม้จันทน์ต่อจากพระสงฆ์ และ 8. พิธีฌาปนกิจศพหรือประชุมเพลิงเป็นอันเสร็จพิธี บัดนี้ การเตรียมการด้านพิธีการทั้งปวงเรียบร้อยแล้ว และทุกอย่างพร้อมแล้ว กระผมขออนุญาตเข้าสู่พิธีการตามลำดับครับ ลำดับต่อไป จะเป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุลในชุดที่ 1 จำนวน 8 ท่าน ขอเรียนเชิญผู้มีรายนามดังต่อไปนี้ครับ ลำดับที่ 1 ลำดับที่ 2 ลำดับที่ 8 และเมื่อท่านรับผ้าบังสุกุลจากเจ้าภาพ ทอดลงบนผ้าภูสายโยง ด้านหน้าหีบบรรจุศพ ขอให้ทั้ง 8 ท่าน ยืนรอฟังพระสงฆ์ชักบังสุกุลอยู่ด้านข้าง กระผมขอกราบนิมนต์พระสงฆ์จำนวน 8 รูปชักบังสุกุลในชุดที่ 1 ขอนิมนต์ครับ ขอขอบคุณเมตตาธรรม พระสงฆ์ทั้ง 8 รูป และขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทั้ง 8 ท่านในนามของเจ้าภาพ ขอเรียนเชิญที่รับรองเดิม ลำดับต่อไป จะเป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุล ในชุดที่ 2 ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทั้ง 8 ท่านดังนี้ครับ ลำดับที่ 1 ลำดับที่ 3 ลำดับที่ 8 และขอให้ทั้ง 8 ท่านนั้นรอฟังพระสงฆ์ชักบังสุกุลอยู่ด้านข้าง และขอกราบนิมนต์พระสงฆ์ทั้ง8รูปชักบังสุกุลขอนิมนต์ครับ ขอขอบคุณเมตตาธรรมพระสงฆ์ทั้ง8รูป และขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทั้ง8ท่านในนามของเจ้าภาพ ขอเรียนเชิญที่รับรองเดิมครับ ลำดับต่อไป จะเป็นการอ่านเกียรติประวัติและคำไว้อาลัยคุณแม่พัชราภรณ์โควินผู้วายชน ขอเรียนเชิญคุณอุรุดาโควินผู้เป็นบุตรี เป็นผู้อ่านเกียรติประวัติและคำไว้อาลัย ขอเรียนเชิญครับ เมื่ออ่านจบ เพื่อเป็นการแสดงความไว้อาลัย ต่อร่างของคุณแม่พัชราภรณ์โควินผู้วายชน ขอเรียนเชิญประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้กรุณาลุกยืนขึ้นไว้อาลัยพอสมควรแก่เวลา ขอเรียนเชิญครับ รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสา ด้วยเดชะอานุภาพ แห่งกุศลบุญญราศี ที่คุณแม่พัชราภรณ์โควินผู้วายชน ได้สร้างสมอบรมไว้ ขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ตลอดถึงบุญกุศล ที่ลูกหลานญาติมิตร และท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ได้กระทำบำเพ็ญให้เป็นไป ตามลำดับในครั้งนี้ จงประมวลรวมกันเป็นตบะเดชะ เป็นพลวะปัจจัย อำนวยให้ดวงวิญญาณของคุณแม่พัชราภรณ์โควินผู้วายชน ได้รับทราบรับปัตตานุโมทนาใหม่บุญกุศลในครั้งนี้ด้วยเถิด และขอให้ดวงวิญญาณ ของคุณแม่นั้น จงไปสถิตเสวยในอุดมสุข ในทิพยวิมาน สุคติสถาน ในสัมปรายภพ บันดาลให้ประสบอิทธวิบูลย์มนูญผลสมบูรณ์จงทุกประการเถิด ขออัญเชิญเทพเทวาทุกชั้นฟ้า ขออัญเชิญเทพเทวาทุกแห่งหน โปรดมารับดวงวิญญาณไว้เบื้องบน บุญกุศลที่ทำจงนำไป เชิญไว้บนปรางมาศปราสาทสวรรค์ เกษมสันสิ้นทุกข์สุขสดใส เกษมสุขอิ่มเอมเปรมฤทัย ตราบสุดท้ายลุสวรรค์นิพพานเทินขอบคุณครับเชิญนั่งครับ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญ พลเรือโทพงศักดิ์ภูริโรจน์ประธานในพิธี ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลประธานขอเรียนเชิญครับ ขอนิมนต์พระครูเขมสุทธิธรรมประธานสงฆ์ชักบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ในนามเจ้าภาพขอขอบพระคุณเมตตาธรรม พระครูเขมสุทธิธรรมประธานสงฆ์ และขอขอบคุณประธานในพิธี ขอเรียนเชิญที่รับรองเดิมครับ ลำดับต่อไป ขอกราบนิมนต์พระสงฆ์ ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ปรงธรรมสังเวช และหลังจากที่พระสงฆ์วางเรียบร้อยแล้ว ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านขึ้นวางดอกไม้จันทร์ต่อจากพระสงฆ์ขอเรียนเชิญครับ ในนามของเจ้าภาพ ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ได้กรุณาหลั่งน้ำใจและไมตรี มาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล และพิธีฌาปนกิจศพคุณแม่พัชราภรณ์โควินในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับนี่ท่านผู้ชมครับนี่คือกรณีตัวอย่างหรือว่ากรณีศึกษาในการปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกร เนื่องในพิธีบำเพ็ญกุศลศพพิธีฌาปนกิจศพ คุณแม่พัชราภรณ์โควินที่ผ่านมานะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดเห็นว่าดีมีประโยชน์จะนำไปใช้ต่อก็ขออนุโมทนา ถ้าหากว่าท่านเห็นว่ายังขาดตกบกพร่องอย่างไรก็ช่วยกันเติมเต็มให้เต็มให้บริบูรณ์เพราะว่าช่องนี้เป็นช่องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ วันนี้ขออนุญาตนำช่องรุ่งสารดีลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ขอให้แฟนรายการทุกท่านนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันทุกคนปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ